สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้านๆ มาจ้า มื้อนี้พากินเมนูแมงเงาเนาะจ้า แมงป่อง เคยกินบ่เนาะจ้านี่ เบิ่งจ้า นี่ เป็นตาแซ่บแฮงจ้า ลองกินเทื่อแรกเนาะจ้า ทอดกรอบๆ เลย มาจ้า บัดนี้มาแซ่บๆ นำกันกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจ้า ซิมเบิ่งจ้า เทื่อแรก สิเป็นจั่งใดเนาะจ้า เอาตัวแรกก่อน จ้ำ <laughs> เป็นตาย้านอยู่เด้จ้า มาลองเบิ่งจ้า สิแซ่บบ่ แมงป่องอันไข่เด้อจ้า แซ่บ แซ่บจ้ะ ผ่าน บ่ได้แย่จ้ะ บ่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย แซ่บ เต็มปากเต็มคำ แถวบ้านกุ้งเอิ้นแมงกะเบาเด้อจ้ะ ตัวใหญ่แฮง แม่ไข่จ้ะ ถ่ายรูปก่อน <laughs> แป๊บ ตัวใหญ่แฮง กินเบิ่งเทื่อแรกจ้ะ เป็นป่อง ก้นเพิ่นสิเป็นป่องเป็นป่องเด้อจ้ะ กระโตกเพิ่นสิเป็นแข็งๆ เนาะจ้ะ ท้องก็สิแบบมีไข่เนาะจ้ะ เป็นมันๆ แซ่บ อยากหยาบจักหน่อยจ้ะ ต้องทอดล้นกว่านี้ ตอนแรกเนาะจ้ะ กินลองเบิ่ง แซ่บ แม่ไข่ใหญ่แฮง จ้ำ แซ่บจ้ะ มันๆ แต่ว่าหัวกุ้งทอดบ่ค่อยกรอบ จ้ำ ไข่มันๆ แซ่บจ้ะ คำพ่อแล้วจ้ะ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นกินได้จ้ะ เอาไปป่นกิน มันแซ่บเนาะจ้ะ เฉพาะเพิ่นยังกินกันเนาะ บ่เคยกินเนาะจ้ะ ย้าน พอมากินอีหลีแซ่บจ้ะ จ้ำ แม่ไข่ มันๆ บ่เคยกินเนาะจ้ะ นึกว่ามันสิบ่แซ่บ แซ่บจ้ะ มัน เพิ่นสิเอาไปป่นกินเนาะจ้ะ แถวบ้านกุ้ง มาละ จ้ำ บ้านกุ้งเอิ้นแมงกะเบา ลองเบิ่งจ้ะเทื่อแรก ไข่เป็ดออกมาเลย จั่งสิได้ฮู้เนาะจ้ะว่ามันแซ่บอีหลี ตะกี้เห็นก็ย้านเนาะจ้ะ บัดนี้โอ้ รู้แล้วจ้ะ ของแซ่บ มันจ้ะ แมงป่อง บักพริก จ้ำ ต้องทอดให้กรอบๆ จ้ะ กรอบแห้งๆ เลย แซ่บ นี่จ้ะ หม่องพิษ หม่องปล่อยพิษเพิ่นเนาะ แหลมๆ หม่องนี้จ้ะ ข้อสุดท้ายมันสิเป็นข้อ ข้อ ข้อเด้อจ้ะ ลักษณะเพิ่น แล้วก็มีขนพร้อมจ้ะ มีขนนำแถวๆ หัว แถวๆ หางนี่จ้ะ ขน อันนี้เป็นไข่เด้อจ้ะ อันแม่ไข่เนาะ ซื้อมา โหย น้ำจิ้มรสเด็ดแฮง จ้ำ โอ้ย คือเหี่ยแล้วนี่ งัวก็อยากเข้าคอก <laughs> ค่ำแล้ว กุ้งมาถ่ายค่ำเนาะจ้ะ แมงป่องยักษ์เนาะจ้ะ มื้อนี้กุ้งก็ได้แนวแซ่บเนาะจ้ะ นี่ แมงป่องเนาะจ้ะ หรือว่าแมงเงาเนาะ แซ่บๆ จ้ะ มันๆ ตอนแรกคิดว่าสิเป็นตาย้านเด้จ้ะ คิดว่าสิกินบ่ได้เนาะ แซ่บจ้ะ สมกับเพิ่นกิน แถวบ้านกุ้งเพิ่นกินตลอดเนาะจ้ะ เพิ่นกิน เพิ่นเอาไปป่นกินจ้ะ อันนี้กุ้งเอามาทอดกรอบเนาะจ้ะ หัวเพิ่นนี่ก็แซ่บเด้อจ้ะ กรอบๆ ตรงท้องนี่ก็สิมันๆ เนาะจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮารสเด็ดแฮงจ้ะมื้อนี้ สำหรับไผมักคลิปนี้เนาะจ้ะ กุ้งก็ต้องฝากเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะ กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ